สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้แอดจะพาไปตามแนวทางของพ่อยันนะคะ ที่หมาจับลอตเตอรี่ให้นะคะ เพิ่นจะฝันดีบ่นะคะ เพิ่นฝันดีบ่ซื้อไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อไว้แต่โดนแล้วนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นจะเป็นจั่งใดเฮามาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อยัน
มีเอฟ ซีทั้งช่อง
จ้ะ
ซื้อแล้วก็ฝัน
เป็นจั่งใดอ่า
ก็ฝันนั่น
ซื้อไว้แต่โดนละเนาะ
ว่าฝันดี ว่าฝันดีก็แม่นนั่นเนาะไป ไปงานไปงานเป็นงาน คนหลายๆ
เว้าเสียงแห้งๆจักหน่อย
คนหลายบัดนี้เพิ่นเอารถไปเก็บมันทางน้อยๆมีหาไม้หลายไม้สอดเข้ากระโปรงรถมาจั่งใดแล้ว อัดจั่งใดก็บ่ลงบัดนี้
อืมฝันฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของอีกนำมันเถาะ
อืม รถกับของก็ตัวเดียวกับลอตเตอรี่ซื้อนั่นล่ะ
อ๋อ เป็นตัวเดียวกันเลยบ่
อืมศูนย์สี่คือกัน
ศูนย์สี่ท้ายมันบ่ท้ายรถบ่
นี่ ท้ายรถศูนย์สี่อืมลอตเตอรี่ก็
เลขท้ายรถ อ๋อ
ท้ายคือกันท้ายศูนย์ศูนย์สี่กัน
จ้ะ
แต่ว่ามัน เอฟ ซี ฟังเบิ่งมันสิออกหรือบ่ออกก็สิเสี่ยงดวงเสี่ยงหยังลองเบิ่ง
แต่ว่าหั้งฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของ
อืมอันเกี่ยวแต่ว่าอย่าซื้อหลาย
อืม
ซื้อนิดหน่อยพอได้ฟัง
ฝันนี่ขับไปหรือจั่งใด
ขับรถไปเราสิไปเก็บไว้มันมีหนทางมันเป็นงานเนาะทางหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเอารถไปมันเป็นเป็นง่าไม้สอดเข้ามาแล้วกระโปรงหน้ารถนั่นบัดนี้อัดจั่งใดก็บ่ลงอัดจั่งใดก็บ่ลงเอาไปมาไปเงือกขึ้นเอามาง่าไม้ออกจั่งจั่งได้สอดเข้าไปจั่งใดล่ะแล้วก็ให้ เอฟซี
อืม เคยฝันเกี่ยวกับมันเคยจักเที่ยบ่ เคยฝันเกี่ยวกับรถ
บ่บ่บ่เคยฝันเกี่ยว
บ่ แต่กี้แต่ก่อนแหม มันเคยออกบ่
มันเคยออกอยู่แต่แต่โดนแล้ว
เลขรถ อืม
สองหามันก็ออกแต่ว่างวดนี้จักมันสิแม่นบ่แม่นแต่ว่า เอฟ ซี เสี่ยงดวงลองเบิ่งอย่าซื้อหลายตามความฝันก็ฝันแบบนี้ล่ะมันสิแม่นหรือบ่แม่น
อืม ก็คือฝันเกี่ยวแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืมเลขตัวเดียวกับลอตเตอรี่
ตัวเดียวกันกับลอตเตอรี่พี่น้องเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่ง มันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่มันก็เข้าเป้าอยู่
ศูนย์สี่เอาท้ายมันศูนย์สี่
อืม ท้ายศูนย์สี่
อืมศูนย์สี่
อ้าว ศูนย์สี่ก็สิจับให้เด้อค่ะบัดนี้เลขทะเบียนมันก็จะมีสี่ตัวเนาะ สี่ตัวนี่ มันเป็นตัวใด
นี่ตัว ห้าสองอันนี้
ห้าสองศูนย์สี่ เนาะเป็นห้าสองศูนย์สี่
อืมให้
นี่แหละ ก็จะเป็นตัวนี้ส่วนตัว มันเป็นตัวเดียวกัน แยกแยะออกมามันก็จะ
อืมกับลอตเตอรี่ตัวเดียวกันท้ายมัน
อืม
ศูนย์สี่
มันเป็นเลขสี่ตัวแยกออกมาก็จะเป็น หลายตัวจักหน้อยก็ให้ เอฟ ซีพิจารณาเอา
ให้เพิ่นให้เพิ่นแยกเอา
ค่ะ
ไม่ต้องแยกหลายมันหลายโพด
อืม แยกไว้ก็บ่เป็นหยัง กันพลาด
อืมมักตัวใดเดี๋ยวเอา
เออ ให้เพิ่นมักตัวใดเพิ่นเอาเข้ากันกับตัวใดก็ให้เพิ่นเอาจั่งซี้นะ เนาะ มัน
เออแปดศูนย์นี่ที่เอาแปดศูนย์นั่น
เราก็ต้องเอาไว้เต็มเต็ม ห้าสองศูนย์สี่ หึ
แปดศูนย์นี่คือบ่เอา
แปดศูนย์มาแต่ไส
เอานั่นไหม
บ่อันพวกนี้บ่ได้เอา
อืม
อันนี้มันหมาจับนี่
อืม
หมาจับลอตเตอรี่แหม
มันก็ตัว มันก็ตัวเดียวกันละท้ายมันน่ะ
เอออันนี้ข่อยสิเอาเลขรถที่เจ้าฝัน เกี่ยวกับรถเนาะเราก็เอาเลขท้ายรถ มันมีสี่ตัวก็เลยเอาไว้ให้หมดนะ มันเป็นห้าสองศูนย์สี่ก็เลยมาแยกออกจ้า
หลายมันสิหลายตัวซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าบ่เป็นหยังแล้วมีฝันอิหยังอีกบ่ที่นี่บาด
ก็บ่ได้ฝัน
ฝันดีบ่หรือได้เสี่ยงบ่จั่งซี้นะ
บ่ได้เสี่ยงล่ะ
แต่บ่ได้เสี่ยง
มีแต่มื้อพุ่นล่ะเลาะ
อืม
เอาหมาหมาจับแล้วก็ มารุ่นมายังนอนฝันว่ายังนี่ล่ะคือเว้าให้ฟัง
อืมจ้ะ เอา พี่น้อง
ซี่เสี่ยงดวงลองเบิ่ง
เออ แต่ก็อยากเว้าให้มันได้เจ็ดแปดนาทีเนาะ
แต่ว่าผู้ ผู้มักก็มัก ศูนย์สี่นั่นแหละผู้มัก
มักนี่คือมักศูนย์สี่แม่นบ่
ศูนย์สี่
เอาตัวเพิ่นมักเด้อค่ะพี่น้องคือตัวนี้ ตัวศูนย์สี่ตัวเพิ่นมักเด้อ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะ
เพราะมันตรงกันหลายหลายใบ
ใส่ ใส่วิจารณญาณ
ลอตเตอรี่ก็ศูนย์ ศูนย์สี่กัน
อืม
แต่ว่าเลขนะเลขอันที่สามมันทั้งหมดแม่นอันเดียวกัน มันบ่แม่นเลข บ่แม่นเลขอัน นี่แหละมันเป็นใบเดียวเนาะ แต่ว่าตอนคาบมันคาบสามใบ
ตอนคาบนะมันคาบสามใบแต่ว่า อ่า <coughs> ท้ายมันหั้งเป็นศูนย์สี่
แม่นเลย อืมมันแม่นเลขชุดนะ
นี่เนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นจับไว้เดี๋ยวก็จะขึ้นให้เบิ่งนะคะ แต่หมาจับให้เพิ่นนะคะ หมาจับให้เพิ่น ตะต้นงวดนะคะ จับลอตเตอรี่น้องหมาน้องหมาดำเพิ่นจับให้ก็ มันเป็นสามใบก็สี่ศูนย์สี่แล้วก็ห้าศูนย์สี่แปดศูนย์สี่นะคะเฮาก็แยกแยะออกมาก็ได้ศูนย์สี่ห้าศูนย์ แปดศูนย์มันอยู่ในตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องกับทะเบียนรถที่เพิ่นฝันเกี่ยวนี่ก็ดี นี่ล่ะค่ะโค้งสุดท้ายของพอยันนะคะ เพิ่นก็ได้ฝันแบบนี้มันตรงกันค่ะพี่น้อง จัดค่ะผู้ใดมักก็จัดนะคะผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะค่ะ งวดนี้นะคะ นี่ก็คือโค้งสุดท้ายของพอค่ะ เลขทะเบียนรถเพิ่นก็คือ ห้าสองศูนย์สี่นะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะโค้งสุดท้ายของพอยันนะคะ กะแยกแยะออกมากะศูนย์สี่สองศูนย์ห้าสองนะคะ หรือว่าห้าศูนย์ก็อยู่ในตัวเดียวกันที่ <coughs> น้องหมาจับให้นะคะ ห้าสี่นี่เขาก็จับเพียไว้อีกนะคะ อยู่ในเลขสี่ตัวของทะเบียนรถนะคะ ก็เป็นตัวใด ก็จัดนะคะ <coughs> ผู้ใดมักตัวใดก็จัดนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็มาไปเบิ่งเลขรถเลยค่ะ พี่น้องไป ไปเบิ่งเลขรถกันว่ามันจะคือกันบ่ มันคือกันไหมคะ มันเข้ากันกับเลขน้องหมา จับเลยค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ห้าสองศูนย์สี่นะคะ ผอรอขอนแก่นห้าสองศูนย์สี่ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวว่าหัวมัน หรือว่าทางหัวมันเงื่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นตัวนี้นะคะห้าสองศูนย์สี่ นี่ล่ะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่แหละค่ะเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้นะคะ มันก็เข้ากันกับเลขน้องหมาจับให้ค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำกันกับ พอยันนะคะ หมาจับลอตเตอรี่ให้จะออกหรือบ่ออกเฮาก็รอลุ้นกันค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนายน หกเจ็ดนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ก็ยังทันอยู่ค่ะ เลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวก็ว่ากันนะคะ คันชอบ กะขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ให้พลาด ตัวเลขเด็ดๆดังๆกับทางช่องนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและขอบคุณ คอมเมนต์ที่ เอ่อสร้างสรรค์นะคะ คลิปนี้ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอ เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ สื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องขอสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ